ผ่านมาแล้วจะดีไม่ดีช่างเขาไม่สามารถกลับไปคืนแก้ไขได้ดีก็เก็บไว้ในใจชั่วก็เก็บไว้ในใจมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ใช่ครับอนาคตก็ยังไม่มาถึง ก็ยังไม่ต้องไปกังวลปัจจุบันทำให้ดีที่สุดอาจารย์บอกได้ศึกษาวินัยศึกษาพระธรรมวินัยเรียนรู้ปัจจุบันเพราะปัจจุบันดีก็มันก็ไปได้เรื่อยๆเป็นวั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 น สุขไปหมดอ่ะท่านไม่อยู่ต่อ
อีกคำถามหนึ่งครับนะครับผมอยากให้พี่นะครับ ฝากอะไรถึงรุ่น น้องที่กำลังปลงผมอยู่นะครับ
ประเพณีของดีเมืองภูเขียวจะดังไปทั่วโลกทุกคนจะรู้ว่าเมืองภูเขียวมีอัตลักษณ์อย่างนี้ ถ้าอยากจะดูแห่นาคไปดูที่ไหนดูภูเขียวครับที่อื่นก็มีเหมือนสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับท่านได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้ว ท่านมีลูกผู้ชายความ พระศาสนา และวันนี้ท่านก็ได้ทำแล้วขอจงเก็บเป็นความภาคภูมิใจของการเป็นพ่อแม่ของ กุลบุตรคนคนนี้ นะครับ งานแห่นาคโบราณ สืบสานประเพณีของดีเมืองภูเขียว บัณฑิตแปลว่าผู้รู้นะครับถ้าหากไม่เป็นบัณฑิตบ้านเราเรียกว่าทิศ ทิศก็ย่อมาจากคำว่าบัณฑิตอันเดียวกันนะครับ ตอนนี้ท่าน ประธานฝ่ายสงฆ์ก็ขิบผมให้นาคแล้วประธานฝ่ายฆราวาสโดยท่านนายอำเภอภูเขียวท่านสนองมาลัยขวัญก็ขิบแล้วและท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านนายกเทศมนตรีท่านผู้นำต่างๆสามนาคนะครับมาแล้ว นาคที่สี่ก็เดินมาแล้วเห็นแวบๆแล้ว ของแต่ละอปท นะครับ แต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลตติยัมปี มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวารตเยนกตัง สัพพังอปรา ก้มลงครับก้มลง ให้พ่อให้แม่ท่านได้รูปไม้นะท่านพ่อแม่ได้รูปหัวรูปไหล่ ท่านจะได้รู้เดี๋ยวเราก็จะได้สำนึกจะได้รู้ว่า มือเท้าคู่นี้แหละที่ทำให้เรา มีชีวิตมาอยู่ได้จนถึงวันนี้ วันนี้ ลูกจะตอบแทนพระคุณของท่าน โดยการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาทดแทนพระคุณน้ำนมของท่านครับ และจะทำให้ดีที่สุด
เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับซาบซึ้งนะครับ เรา โอกาสเดียวนะครับที่ เราจะได้บอกกล่าวนะครับสิ่งที่ลูกๆนะครับที่ลูกผิดแล้วนะครับวันนี้นะครับ จะทำการบวชแล้วนะสิ่ง แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอา
ท่านนายอำเภอดำริให้เกิดงานนี้ขึ้น เพราะท่านนายอำเภอ
เปรียบเสมือนพ่อบ้านพ่อเมืองนะครับเป็นพ่ออีกท่านหนึ่ง
ใช่ ใช่เป็นพ่อผู้ยิ่งใหญ่
นะครับที่คอยดูแล ทุกคนที่อยู่ในอำเภอของเรานะครับเปรียบเสมือนพ่อนะครับ ต้องขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอนะครับ สนองมาลัยขวัญนะครับพ่อบ้าน นะครับสู่ขวัญ นาคนะครับ
คุณเต๋อครับ พ่อพราหมณ์เรามาหรือยัง พ่อพราหมณ์เรามาจาก
บ้านหนองดินดำใช่ไหมครับ
บ้านหนองดินดำ
หนองดินดำ
นะครับ
กำหนดการนะครับ ต่อจากนี้นะครับหลังจากสู่ขวัญเราจะเป็นพิธีการซ้อมนะครับซ้อมขบวนคันหามและนางรำนะครับรบกวนนะครับท่านรับทราบนะครับว่าของเราจะมาจุดนี้ขบวนนี้วันนี้นะครับจะมีการบวชนะครับเป็นบุญใหญ่ประจำอำเภอนะครับจะมีการบวชพระถึง12รูปพร้อมกันนะครับให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองให้เจ้าพ่อหลักเมืองมารับบุญในครั้งนี้ กวางโจร ขอเสียงตบมือให้กวางโจรหน่อยครับ เฮ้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  เบาครับเบาครับ หน้าผมอายุหลาย ใจเย็นๆครับ หน้าผมเฒ่า นะครับ จากตำบลหนองคอนไทยนะครับ ได้เข้ามาสู่ประรำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยสดงดงามทุกขบวนนะครับ สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ เฮ้ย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  อ้าวสนุกสุดยอดครับขอเสียงตบมือให้กับ ลำดับต่อไป นะครับ เพชรและอบตบ้านเพชรนะครับนาคนะครับนาคบุรพาจันชัยครับจากบ้านเพชรนะครับ อ่ะบ้านเพชรสู้ไหมสู้ สู้ไม่สู้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วรากรอาจจงทองนะครับนาควราพรอาจจงทองครับ ขบวนลำดับต่อไปเป็นลำดับที่8แล้วนะครับ คันหามพญานาคจากบ้านแจ้งนะครับจากบ้านแจ้งภูเขียวของเรา เฮ้ย เฮ้ย เย้ สู้ๆอ้าว ครับลำดับนะครับลำดับชนะพลป้อมสุวรรณ ฮะ พอแล้วครับ เอาลงครับลงครับ ครับ และตอนนี้
ชัยภูมิที่ตั้งของเมืองคนดี อนุสาวรีย์พญาภักดีชุมพล มีน้ำตกงามหรือน้ำ เดินตาน้องนาง วัดพระองค์ใหญ่นครกาหลงโบราณ เขียวมีสิ่ง ป่าไม้ภูเขา ใหญ่นานเงางามตาดอกบัวบาน ชมวิวที่งามตระหง่าน แก้วแวววับลาวันตื่นตา เตือนใจ ขอ ความเพลินใจ น้องเมฆในน้ำใส ประทับใจเพลินตา เดียวสวยงามตราตาจังเลยใครๆได้ไปชื่นเชยติดตาตรึงใจ เกษตรสมบูรณ์สมบูรณ์สมคำล่ำลือ บ้านท่านดินแดนโบราณ ปรางคู่คู่บ้านมานานหลายร้อยปี เป็นของ